นี่ครับพอดีครับ สามตัวโลครับตัวหนึ่งประมาณ โอ้ สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งไม้ครับ เมื่อนี้ครับไปครับซาเล้งคัดสีแดงครับเมื่อนี้ ครับ มอหนึ่งครับ เขาเสียไปใส่ปลาครับฟาดสีได้ <laughs> นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับตามทางไปเรื่อยๆครับ สภาพไม้ก็จะอยู่เป็นป่าครับ ครับ โซเฟอร์เฮาครับ ครับบรรยากาศฝนกระตกครับโอ้ ท้องฟ้ามืดครึ้มครับ <laughs> สังเกตตาแนวใส่ป่าเขาเลยครับ <laughs> อ้าว โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ ตกเบิดคืนเลยครับ รถเท่ากับสเตอร์รูดครับ <laughs> นี่ครับเออ อ๋อเอาเลี้ยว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  นี่ครับก็เป็นสภาพไม้ของเขาครับนี่ครับ ตรงนี้เลยครับที่ที่ของเขาจะตกประจำครับ โอ้โห อ่าโอ้โอ้ หอดแล้วครับ นี่ครับเป็น ยานพาหนะเอาเขาครับที่เขา มาตกปลาครับนี่โอ้ขั้นเบ็ดคืออันนี้ใช่ไหม นี่ครับขั้นเบ็ดเขา นี่ครับสภาพไม้ครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเหยื่อครับก่อนจะมาตกครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไว้เหยื่อซะก่อนครับ เพื่อรอปลามาครับ เดี๋ยว เอาหัวอาหารเม็ดนี่เลยรอมัน โดนแล้วครับ ปลานิ่นใหญ่ครับ เอ้ย ปลานิ่นใหญ่ครับเรียบร้อย อืม อืม หมดเหลือนะ อืมปลานิลหมัน โอ้เกิน หมันเกิน ปลานิลครับ
มีใครว่าพอ
น่าจะมีโบเลียไปเท่า
แล้วแหละฮะแล้วแหละ นั่นแหละฮะดูรู้แหละ ใครรู้ตัวนี้
โอ้โห โอ้
นี่จะใส่พี่น้องวันนี้เนาะ
อันนี้นะมนุษย์เพื่อการเพาะปลูกนี่
ปลาโดครับ
เมนูหยังเนาะปู่
ไปกินทุกคนเลย
มกบ่มกหม้อบ่
โอ้
มกหม้อคักเลยเนาะ
ไม่เหลือไม่เหลือ ปลานิลครับ ปล่อยเนาะคือว่าปล่อย
เอ้ย
เอ๊ะ เอาได้
เออปล่อยมาแต่ซ้ำนี่
ฮะ
ตัวซ้ำนี่ปล่อยมาเอาตัวใหญ่ๆแล้วต้มน้ำ
โอ้โห เกิน ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง กับใส่ พอดีครับ สามตัวโลครับกับตัวหนึ่งก็มันเกือบโลครับ โอ้เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเราจะเฮ็ดเมนูหยังเนาะ โอ้ สุกแล้วครับ ปลานิลนึ่งนะครับ โอ้ สุดยอดครับ ปลานิลนึ่งโอ้ โอ้ ตำบักหุ่งครับ นี่ก็เป็นหนึ่งปลาครับ นี่ โอ้สุดยอดนะครับ มากินข้าวนำกันครับ นี่โอ้ จำนี่ก่อนเลยครับอันดับแรก